งานเข้าใหม่สวยๆอีกแล้วค่ะ ผ้าทอมือของศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ ชุดนี้คือมาใหม่สีมีทั้งสดใส มีทั้งคลุมโทน สวยเรียบหรูดูแพงมีแบบหลากหลายสีให้เลือกชมนะคะ ใครชอบผืนไหนสามารถทักทายได้เลยค่ะ อันนี้เป็นงานทอมือของบ้านเรานะคะศรีสัชนาลัยสุโขทัยต่อด้วยเชิงยกลายค่ะ แล้วก็ปูผ้ากาวให้เรียบร้อยเหมาะสำหรับนำไปสวมใส่หรือเอาไปแก้แล้วสามารถตัดเป็นซิ่นสำเร็จได้ หรือใครจะไปตัดเป็นแสกก็ได้ค่ะ สามารถทำได้นะคะ หรือใครจะไปตัดแบบสำเร็จแบบกระโปรงก็ได้ค่ะ อันนี้สามารถนุ่งสวมใส่สบายสีไม่ตกผ้าไม่หดนะคะ ติดต่อได้ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยหรือสอบถามทางช่องทาง YouTube ก็ได้ค่ะ